ฟังนะคะ
แผ่นดินที่โพ้นทะเล ด้วยเรือน้อย ล่องลอยสุดไกลแสนไกล พอ เด็กมาเสียที่น้องใด สู่ อ่าวไทยแผ่นดินสยาม มังกรสองสุกายา โรคปีกมา สุดไกลจากไปสุดลา ไทยบุญไทยบุญ ตั้งใจทำ สัมมา อา สร้างตำนาน การค้าให้ทุกระดับ สร้างตำนาน การดับระบือไทย ให้ หนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย
คนนี้พ่อนายกนะครับพ่อนายก นายกคนใหม่นะครับธิติมาเกียรติวนากรนี่คือคุณวิทยานะครับ
ให้ฉัน
และนี่คือสโมสรไลอ้อนชลบุรีบางปลาสร้อย 3104 แล้วก็ท่านวันนี้ก็คือนายกนะครับ คุณธิติมาเกียรติวนากร ซึ่งมีความสวยทีเดียว ดูนะครับดูนายกเรานะครับ นายกเรานะครับนายกเรา
ตั้งใจมา จากแท้
นี่คือนักแสดงร่วมแสดงในวันนี้ที่
สาว
คุณ
เยาว์วัย
นายกธิติมาเกียรติวนากรในวันนี้นะครับ นี่ด
เอาจิตูใจ
บรรยากาศ
ในชั้นเชิงธุรกิจ
อบอุ่นนะครับอบอุ่น วันนี้เป็นการสถาปนา
โดย ที่ผิด
ไลออนธิติมาเกียรติวนากร วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ
เริ่ม
ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศสนุกสนาน และนี่มีการ เสือผืนหมอนใบนะครับในวันนี้
มอง
มาถึงรุ่นเยาว์วัยด้วยนะ generation ลูกหลาน
ฮะ อ๋อนี่ด้วยเนาะ
เขาอยากสอน กราบเรียนทุกท่านครับ ผมดีใจครับที่วันนี้มาร่วมงาน นะครับ แล้วก็ พรรคพวกมาเล่นสนุกสนาน ผมก็เลยบอกว่าผมจะเอารางวัลเล็กๆน้อยๆที่ระลึกให้หน่อย นะ ก็ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ครับแล้วก็ลำดับนี้เรียนเชิญท่าน บุญนำวัฒนะชัยแสงครับอดีตนายกโขเล้งครับได้มอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับนักแสดงของเราทุกท่านด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแสดงนะครับในที่มาของคำว่าเสือผืนหมอนใบนั่นเองนะครับก็วันนี้ถ่ายทอดมาในรูปแบบของเพลงล่องลายมังกรนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะ